ช่วง Gadget of the Week สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ว่ากันว่าหูฟังบลูทูธ Jabra Sport Pulse Wireless เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักออกกำลังกาย ซึ่งกำลังวางตลาดอยู่ในขณะนี้ วันนี้ซูชิงและทีมงานคูเทคได้รับมาทดลองใช้ ก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ ว่าเจ้าหูฟัง in-ear ที่ดีไซน์ดูแข็งแกร่งคู่นี้มีดีที่ตรงไหนบ้างค่ะ ผู้ผลิตอย่าง Jabra ทราบดีถึงความต้องการของผู้ใช้ โดยเฉพาะปัจจัยเรื่องการสวมใส่สบาย และไม่หลุดง่ายๆขณะออกกำลังกาย ซึ่งดีไซน์ของเฟรมซิลิโคนที่ดูประหลาดนิดนึงเมื่อแรกเห็นนี้ ก็สามารถเพิ่มความกระชับให้กับหูฟังได้ดีเลยค่ะ เพียงแต่ต้องใช้เวลาในการเลือกขนาดของซิลิโคนของทั้งส่วน in-ear และเฟรมให้เหมาะกับตัวเองที่สุดเสียก่อนนะคะ มาดูเรื่องพื้นฐานที่สุดของหูฟังกันก่อน คือเรื่องคุณภาพเสียง ด้วย range ราคาเกิน 5,000 บาทขึ้นไปแบบนี้ เราควรจะคาดหวังคุณภาพเสียงที่พรีเมียมได้ ซึ่งนักฟังเพลงสมัครเล่นอย่างซูชิงก็สามารถบอกได้ค่ะ ว่า Jabra Sport Pulse Wireless ให้เสียงที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยเมื่อทดลองกับเพลงขับร้อง และดนตรีบัลลาดอย่าง Adele อัลบั้ม 21 ซูชิงคิดว่านี่คือหูฟังที่ให้คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม ทั้งย่านเสียงต่ำกลางสูงสำหรับการฟังเพลงอย่างจริงจังขัดกับภาพลักษณ์หูฟังนักกีฬาที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าแค่เบสตูมตามก็น่าจะพอแล้ว สำหรับสเปคของ Jabra Sport Pulse Wireless นะคะ หูฟังเป็นแบบ In-Ear มีฟีเจอร์ลดเสียงรบกวน เสียงระบบ Hi-Fi Stereo Dolby รองรับ Bluetooth 4.0 มี NFC มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ชาร์จด้วยสายแบบ Micro USB สามารถฟังเพลงได้นาน 5 ชั่วโมง และ standby ได้นาน 240 ชั่วโมงค่ะ ขณะที่เพลงสำหรับการออกกำลังกายซึ่งเข้าใจว่าควรจะเป็นเพลงที่มีบีทสม่ำเสมอ อย่างเพลง Dance หรือ Trip Hop ซูชิงเลือกศิลปินอินดี้จาก Bandcamp อย่าง Mosh อัลบั้ม Monarchy ซึ่งซุ้มเสียงที่ได้สำหรับซูชิงแล้วถือว่าน่าพอใจมาก เสียงเบสลุ่มลึกชวนให้ขยับร่างกายและฮึกเหิมทีเดียวค่ะ มาดูแอป Jabra Sport Life ที่ใช้กับเจ้าหูฟังนี้ ติดตั้งและตั้งค่าง่ายมาก ตามขั้นตอนตามที่แนะนำในแอปเลยค่ะ ซึ่งไฮไลท์สำคัญของ Jabra Pulse Sport Wireless ก็คือเซ็นเซอร์วัดชีพจรที่อยู่ในหูฟังนั่นเองค่ะ ส่วน tracker อื่นๆ ก็มีตามมาตรฐานรวมถึง GPS ที่บอกพิกัดที่เราอยู่ได้ด้วย คราวนี้ลองไปใช้งานจริงดูบ้างนะคะ ซูชิงได้ลองให้ทีมงานที่ซ้อมบาสเกตบอลเป็นประจำ ซึ่งเป็นกีฬาที่ต้องขยับร่างกายเยอะมากเป็นพิเศษลองไปใช้ดูค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของเขากันค่ะ
ดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ Jabra Pulse Wireless นะครับ ก็ดูท่าทางมันจะเหมือนของที่หลุดมาจากหนังแบทแมนนิดนึงดูตรงที่ทำให้กระชับในรูหูตรงนี้นะครับในใบหูนะครับ มันจะค่อนข้างจะเหมือนปีก เขาเรียกว่า wings นั่นแหละนะครับ ก็เราต้อง เลือกให้มัน เหมาะสมกับตัวเองที่สุด โดยเขาจะ มีมาให้เราเลือกอยู่หลายขนาดเลยทีเดียว ผมก็เลือกขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เรื่องดีไซน์เนี่ย ก็ค่อนข้างจะเขาน่าจะคำนึงถึงมากพอสมควรว่าคนจะใส่แล้วสบายหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ลองทดลองใช้ไอ้ฟังก์ชันตัวที่ดีไซน์มาเนี่ยให้อยู่เกี่ยวอยู่ในใบหูของเราได้กระชับเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ไม่ถึงกับดีมากขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่า ยังใช้ไม่บ่อยมาก แต่ผมรู้สึกว่า ในการวิ่งเร็วๆ หรือว่าใช้ร่างกายอย่าง extreme เนี่ยมันก็มีหลุดอยู่บ้าง โดยเฉพาะการที่เขาขายฟังก์ชันการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยซึ่งจะใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นแสงนะครับ ก็เมื่อมันอยู่ในรูหูอย่างถูกต้องมันก็จะวัดได้ดี แต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดออกมานิดนึง มันก็จะมีเสียงบอกให้เราบอกว่าให้เรา adjust มันเข้าไปให้กระชับที่สุดเพื่อจะให้การทำงานของเซ็นเซอร์ได้ทำได้ดีที่สุดนะครับ ของพวกนี้นะครับ point ของมันจริงๆ ก็คือการหนึ่งก็ต้องกันเหงื่อ ให้ไม่เข้าหู แล้วก็ ป้องกันเสียงรบกวน ซึ่งจริงๆ แล้วเมื่ออย่างที่บอกว่าพอดีไซน์มันทำมาเพื่อให้เกิดความกระชับในการสวมใส่เนี่ย ก็ในการเล่นกีฬาก็ถือว่าเล่นกีฬาแบบ ธรรมดาทั่วไป ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างจะเห็นที่กล่องของสินค้าตอนที่เราซื้อมาอาจจะเห็นว่าภาพโฆษณาเป็นกีฬาที่ดูแล้วค่อนข้าง extreme ค่อนข้างจะใช้พละกำลังอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไปเล่นบาสลองไปเล่นบาสดู ปรากฏว่าจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับกีฬาที่ขยับร่างกายมากขนาดนั้น เพียงแต่ว่าก็สำหรับการออกกำลังกาย workout exercise อยู่ตาม ฟิตเนสหรือว่าสถานออกกำลังกายของคอนโดเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้ดีเลย แล้วก็จะเท่มากเลยถ้าเกิดมีคนอื่นเห็นแล้วก็แน่นอนคุณจะโดนถามว่าเฮ้ยคุณใช้อะไรเนี่ย มันก็Jabra ครับ
หูฟัง Jabra Sport Pulse Wireless อาจจะไม่เหมาะสำหรับประโยชน์ใช้สอยเพื่อการวัดชีพจรเป็นหลัก เพราะในหมวดหมู่นั้นนาฬิกาอัจฉริยะที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจน่าจะทำได้ดีกว่าค่ะ แต่ว่า Jabra รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟังเพลงในระหว่างการออกกำลังกายเป็นหลัก และหวังประโยชน์ของข้อมูลเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจเป็นรอง และจะเหมาะสำหรับการออกกำลังกายที่ไม่หนักเกินไป หรือไม่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายมากเป็นพิเศษสำหรับใครที่สนใจหูฟัง Jabra Sport Pulse Wireless วางขายที่ราคา 7,490 บาทค่ะ หูฟังรุ่นนี้คุณภาพเสียงเยี่ยม การเชื่อมต่อด้วยบลูทูธและ NFC ก็ง่าย การใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนั้นก็สะดวกสบายค่ะ ส่วนทางด้านของความสบายในการสวมใส่นะคะ ก็แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนเลยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าหากเลือกเฟรมที่เหมาะสม แล้วก็ปรับสายเก็บระหว่างหูฟังทั้งสองข้างให้มั่นใจแล้ว นี่จะเป็นหูฟังที่สวมใส่ได้สบายแม้ขณะกำลังออกกำลังกายค่ะ สรุปโดยการเฉลี่ยระดับความ love ของทั้งซู่ชิงและทีมงานที่ได้ทดลองใช้หูฟัง Jabra Sport Pulse Wireless รุ่นนี้แล้ว เราให้คะแนนไปเลย 4 love ครึ่งค่ะ